สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมมากับรถเก๋งสุดยอดฮิตนะครับผมกับ HONDA CITY หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดแน่นอนทุกประการทั้งปวงนะครับผมว่าคันนี้รถสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันเลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้ารถกันก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมอ่ะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่เคยเก็บสีอ่ะไฟหน้านี่ลักษณะนี้เลยนะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมอ่าไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านในเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับสำหรับคันนี้อ่ะผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนอ่ะมาดูด้านข้างนะครับย้ำนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอ่ะใส่มาแกะทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับยางปีอ่าสองพันยี่สิบสามนะครับผมขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า ขอบ สิบห้า นะครับตัวนี้อ่ะก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีอ่าไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับ อ่า คือสวยมากผมบอกเลยอ่าสวยแน่นอนอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับอ่าลักษณะไฟท้ายนี่เลยนะครับผมเดิมโรงงานนะครับ ไม่แตก ไม่หมองนะครับใช้งานได้ปกตินะครับมีโลโก้ City อ่า Honda i v tech นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้าย อ่ะเดี๋ยวบอกว่าเดิมไม่จริงนะครับขนาด ถุงพลาสติกนะผมยังไม่แกะออกเลยนะครับนี่ นี่ยังไม่แกะออกเลยนะครับยังใช้งานได้นะครับผมอ่ะมี พรมนะครับมีไม้อัดครบแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็บล็อกนะครับอยู่ครบเลยนะครับแม่แรงอยู่ครบคันนี้อ่าเดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของภายในห้องโดยสารครับสำหรับภายในห้องโดยสารจะคุมโทนสีดำนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ภายในนี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเลข อ่าคัสซีนะครับนี่ เลขคัสซีนะครับสวยงามนะครับนี่ อันนี้คือเลขคัสซีนะครับสวยงามกล้าให้ดูแน่นอนเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมมีถุงลมคู่หน้าอ่ามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน โล อ่า ไมล์เดิมนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องเล่นนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องเล่นนะครับก็เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับนี่เล่นอ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ อาร์ค ยู เอส บี ได้อ่าเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ ปุ่ม push start นะครับคันนี้นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าอ่ะ ภายในนี่คือผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ไฟเพดาน ม่านกันแดดนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้อ่าเราดูแลให้นะครับด้านหลังใช้งานได้ปกติอ่าเดี๋ยวไปดูเบาะหลังนะครับก็สำหรับด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับนั่งสะดวกสบายกว้างขวางนะครับไม่แออัดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเบนซินสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าผมบอกเลยว่าคันนี้เครื่องเดิมแน่นอนนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนี่มีตัวนี้อ่ะดูเครื่องยนต์นะครับไม่มี แม้แต่คราบน้ำมันเครื่องอ่ะแบตเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยฝากระโปรงเดิมนะครับยังมีอ่าบาร์โค้ดแล้วก็มอกอยู่นะครับตัวนี้รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวโครงสร้างเดิมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถคันนี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมไม่สะดวกมาทำสัญญาอยู่กับเรานะครับเรามีบริการเซ็นนอกพื้นที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วไทยนะครับส่งรถให้อีกทั่วไทยนะครับอ่าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ